Go turn it up till it gets too hot. Everybody say, hey, yeah. Down, turn it up till we can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call.
เอาแล้วครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on Wither Skeleton นะครับผมไม่ใช่ Wither สามหัวตัวใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้า golem นะครับเป็นมังกรสามหัวนะครับผมโอเคเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับผมอ่ามาดูกันผมจะเสกเจ้ามังกรสามหัวมาก่อนนะครับมันก็เสกแบบ iron golem นั่นแหละนะครับนะก็เสกไปวางครับปุ๊บ นี่ว้าว โคตรจะเท่เลยนะครับนะเห็นไหมสามหัวตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็มาดูกันใหม่ก็ได้นะครับผมอ่าให้มันต่อสู้กับพวกนี้ดูนะครับนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันสู้ไหมสู้ไหม ดูกันครับทำไมไม่สู้เลยวะ ว้าว โอ้โหแหลกแหลกแหลกนิดๆนะครับผม นี่ ว้าวเหมือนมันจะไม่สู้นะ ว้าวว้าวมันสู้ไหมโอ้สู้แต่ซอมบี้นะครับ อ่ามันไม่สู้พวกเดียวกันนะครับนะ โอเคต่อไปนะครับเรามาดูเจ้า Wither นะครับ Wither ตัวใหม่สามหัวแบบ command block นะครับนะอ่าโอเคมาดูกัน นี่ก็เสกแบบ Wither เลยนะครับผมเสกธรรมดาไป ดูนะปุ๊บนี่ มันเสกแค่อันเดียวนะครับวันนี้นี่ดู ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับมันไม่บวกกันกับมังกรนะครับถ้ามันบวกกันจะเป็นอะไรที่น่าสนุกมากนะครับถ้ามันจะบวกกัน นะนี่สำหรับ add-on ก็จะมีประมาณนี้แหล้วเนาะเอาไว้เล่นกับเพื่อนกันขำๆก็ได้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งไปล่อตีนมันดูนะครับลองวิ่งล่อตีนมันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคนะครับปรับเป็น survival แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองไปวิ่งล่อตีนมันดูนะครับผมอ่าว่ามันจะทำอะไรเราหรือเปล่านะครับอ่าโอเค มาเด้มาเด้ ล่อตีนนะครับอือหือแหลกแหลกแหลกว้าวว้าวโอ้โห โอ้โหยิงทีนี่มีตายนะครับผมเห็นไหมมันยิงเมื่อกี้ เดี๋ยวเจ้า Wither Skeleton ไปไหนวะ โอ้โหไม่เห็นละอือหือตกน้ำอีกเย็ดแม่ โอ้โหสวยชิบกายละช่วยสวยชิบกาย สวยแล้วผมตกน้ำโอเค ตกแล้วก็โอ้โห เจ้าเวกนี่ว้าว เจ้ายุงลายนี่แกอยากตายเหรอโอ้เจ้ามังกรมันก็ตีเราอยู่นะถ้าไม่กินแอปเปิลทองนี่น่าจะตายเลยนะผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ